สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับวันนี้เป็ดน้อยพาพี่น้องมาอย่างเนาะ
เมื่อนี้เป็ดน้อยกับสิพาพี่น้องมาเนี่ยจ้ามาหาอัน
เก็บเห็ดนะครับนะ
จ้า อำเภอสังคมเห็นป้าเฉิมกับลุงบอมมาและอดใจบ่ไหวจ้าก็เลย ขอมานำมันป้าเฉิมกับลุงบอมจ้ามื้อนี้
ครับ นี่ครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกแล้วจ้าได้แล้วเด้อค่ะ
พี่สาวเสริมกันเลยครับพี่น้อง <laughs> ครับหัวตะเขาดอนนะครับเนาะ
โอ้ได้แล้วเนาะ มันก็ย่างมาก็ได้แล้วจ้าป้าเฉิม
ครับ
ไปบรรณาบ้าเบี้ยว
ไปครับพี่น้องได้แล้วฮะ เลาะเก็บเห็ดน้ำกันเนาะครับ
ทางไหน
นี่ครับพี่น้องเป็ดน้อยคนมาพอแล้วครับ
อ๋อ เห็นแล้วจ้ะ
อันนี้เป็นเห็ดหนึ่งน้อยเป็ดน้อยเห็ดละหมากบ่
เห็ดน้ำหมากจ้า
เห็ดละหมากเห็ดก็
เห็ดหยังว่าเบี้ยว
เสร็จเบิ้งเบิ้งเนาะ อืม เห็ดเห็ดละหมากบ่ครับพี่น้องเห็ดละหมากกันละ
มีแต่ดอกงามๆ
อืมอืมอืม อืมนะครับ
เห็ดหยังละบัดนี้
<laughs> เป็นเห็ดละหมากบ่เนี่ยครับ
เออเห็ดน้ำหมาก
แม่นนี่เนาะครับ เก็บเห็ดน้ำหมากกันครับบันให้พอละ <laughs> ครับเอาไปไหน
จ้า จ้า โอ้ได้จักดอกนี่ว่าเบี้ยว
อืมผลทางไหนบ่นะ พี่พื้เข้าไปอีกเด้อส่วนมากมันจะเกิดใหญ่เข้าไปไหนมันนี่
เพิ่นนั่น ฮะ บ่
แม่น
เพิ่นจะมี
บ่ต้องจิ้มหลายดอกเอองัดขึ้นงัดขึ้นแล้ว
เพิ่นจะมีอันนั้นเด้อเนาะเพิ่นจะมีอัน
ครับ
หมู่เพิ่นพุ่นน่ะ
นี่
เด้ว่าเบี้ยวพุ่นน่ะ
เออเออเอา จิ้มเอาเลยเก็บยังไง นี่นี่ระวังเหยียบนี่ดอกนี้ เออ
แต่ว่าเพิ่นจะอยู่ในอันนั้นเนาะใบไม้ปกเพิ่น
แม่นครับแม่น
โอ้ย
โอ้ย
ล่มแล้ว
วันนี้เป็ดน้อยเพิ่นก็มาลุยป่านำเนาะครับเนาะ
จ้า อยากมาเห็นตาอ่อน เห็นตาอ่อนได้เฮ็ดหลายละเห็นตาอ่อนซ้อนจ้าพี่น้อง
ครับ
อืมงามนี่ว่าเบี้ยว
ไปครับผม
งามเบิดและบ่ เด้อีกดอกหนึงพุ่นน่ะอยู่ในใบไม้เสีย
อืม ไปครับผม ครับพี่น้องเพิ่นก็เลย มาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับนะ
เป็นตาย่าน
นี่ครับพี่น้อง
จ้า
ตอนนี้เป็ดน้อยก็กำลังสิย่างไปอีกภูเขาอีกลูกนึงนะครับเนาะ
อีกลูกนึงเหมือนนะว่าเบี้ยว
แม่นครับ ตอนนี้กำลังจะย่างข้ามเขานะครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นงาขึ้นสูงนะนะว่า
เสร็จเบิ่งเห็ดหน่ะมาเบิ่งน้ำ <laughs> ได้ไรมาเนี่ย
เด
โอ้เป็ดน้อยเป็นพ่อเห็ดอันน้ำหมากหมู่นึงนะครับเมื่อกี้นี่
้ แต่ว่าก็มีแต่ดอกงามๆอยู่ จ้ะ
ไปฝ่าไป พี่น้องเพิ่งกลับมาหลายหลายครับมื้อนี้เก็บเห็ดเหมือนกันเนาะครับเนาะ ไปครับผมได้ไปภูเขาพุ่นแล้วครับลูกข้างหน้ามาแล้วนะครับเนาะ อืมเป็ดน้อยเพิ่นขึ้นมาเพิ่นพอแล้วครับบัดนี้
สองดอกจ้า
นี่เป็นเห็ดหยังเนาะเนี่ยเป็นเห็ดหน้าแลบ่ครับ
เฮ็ดนาแหละจ้ะ
โอ้เห็ดเพิ่นหัวตะออกเนาะ
เดี๋ยวตัวออกมีแต่ดอกน้อยๆจ้ะ
ครับ ดอกน้อยๆจุ่มๆอยู่ครับ
แล้วเราต้องได้เคลียร์หาเอาได้บ้าเบี้ยว
แม่น
เพราะว่าใบไม้เพิ่นหลายเนี่ยจ้ะเราต้องได้เคลียร์จังซี่พี่น้อง
ครับ
น้ำจังซี่จ้ะ
เดี๋ยวเคลียร์หาเหมือนกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดครับ
จ้า ไป
โอ้เป็ดน้อยพอเห็ดเองเนาะ
เห็ดก็จ้ะพี่น้อง้อู้ขางามงาม
โอ เห็ดก็ดอกจุ่มอยู่
น่า
อืมสองขามันดอกน้ำนี่นะ
งามแน่
มีดตัดออกแล้วนะเออ โอ
เดี๋ยวเค้ลียร์หาอีกก่อนจ้า
มันละมันละ เห็ดก้อนี่แหละครับพี่น้อง
เพิ่นจะอันนั้นต่อเบิ่งย่างนี่เบ้าเบี้ยวใบไม้เพิ่นปก
ออกสิ อืมเขาเคี่ยวเนาะคนเห็ดมือเขาต้องออก
จ้าได้เคลียร์เอาเพราะว่าใบไม้เพิ่นร่วงหลายจ้าฤดูนี้เขาต้องได้หาดีๆจ้ะ
ครับ
ไปบ่าวเบี้ยวแม่นไปไหนจะเข้า
ไปครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำเป็ดหน่อยครับเป็ดน้อยพออีกละ
เฮ็ดยังไงบ่าวเบี้ยว
เสียเบิ่ง
เด้
เพื่อออกดู
เฮ็ดจังน้อนี่พี่น้องเอ้ย
เห็ด ท่านบังเห็ดดินโอ้เห็ดคา
เฮ็ดก้นโคกบ่เฮ็ดข้าบ่
ไอ้บ่แม่น
เฮ็ดก้นโคก
เออเห็ดไหนเป็นเห็ดก้นคก
มันบ่
นี่แหละครับบรรยากาศในป่าเฮา ไปครับผม อืมเป็ดน้อยพอเห็ดอย่างน้อยเนาะ
อ้าวอีกดอกนึง
เห็ดข้าวบ่เป็นไร
เห็ดข้าบ่ว่าเบี้ยว
เห็ดเบิ่งโอ้ไหนแม่นเห็ดข้าเลย มันแข็งปะ
บ่ปานใด
<laughs> ดอกสีแข็ง <laughs> นะครับ โอ้ต้องเคลียร์หาเนาะมีเขี้ยวเด้อ
นี่เด้เห็นบ่ นี่ตอนนี้
โอ้น้อยๆอยู่
<laughs> เป็นหกตะโพจ้ะ
มาตะพอ
น้อยหนึ่ง
ครับ
ว่าเพิ่นอยากกันนั่นน่ะเพิ่นบ่ค่อยอั่นเป็นหมู่เนาะบ่าวเบี้ยว
ครับ ค่อยๆเคลียร์หาไปเนาะ
จ้ะใบไม้ปก
นี่ครับเป็ดน้อยเพิ่นมาพออีกแล้วโอ้
เฮ็ดจังได๋บ่าวเบี้ยว
อันนี้มันเห็ดอัน นาแลบ่เนี่ยเป็ดน้อย
<laughs> เป็ดหน่อยก็บ่รู้คือกัน
เห็ดเห็ดทานหรือเห็ดนาแลเนาะนี่น้อยพี่น้อง เดี๋ยว โอ้น่าจะเป็น เห็ดนาแลครับเห็ดนาแลนี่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 
เฮ็ดนาแลเพราะเพิ่นเป็นหมื่นๆเนาะ
เป็ดน้อยโอ้เห็ดครับอีกดอกนึง
ดอกไง
ค่อยๆเด้อค่อยเอา เอองัดขึ้นเลย เคลียร์หาพร้อม แล้วเอามันออกเป็นหมู่ตัว
มีซ้ำนี่แล้ว เบิดแล้ว
อืมดอกจุ่มๆอยู่เนาะเป็ดเนาะ เห็ดคา
จูม อุ้ย ขี้ดินก็ได้
<laughs> ตัดออกเลย
เดี๋ยวจ้ะ
ไปครับ อืม เห็ดคาเนาะเป็ดเนาะ
เห็ดข่า
เห็ดคาก็เอาเลยเฮา
ข่าหน่อยๆ ออกไง
ครับดอกจุ่มๆอยู่เนาะครับเนาะ ใต้ใบไม้ หัวต่อออก โอ้ย ได้เปิดหาเอา
เสร็จแล้วโอ้นี่ด้วยดอกนึง
ดอก
มีดอกงามเลยนะ
ครับเป็ดน้อยมันพออีกแล้ว
อันนี้เห็ด ยังไงบ้างแล้ว
อืมเสียเบิ้ง เอาแบบนี้ โอ้อันนี้น่าจะเป็นเห็ดคาครับพี่น้อง
บ่แมน
หื
เห็ดข่าเขาจะเป็นแบบนี้
เห็ดคาเป็นยังบ่บานบ่แม่นบ่เห็ด
อันนี้ บ่
เห็ดดินบ่วะ <laughs> อันนี้บ่ต้องเอาเนี่ยเป็นหน่อยอันนี้บ่เอา
<laughs> มากันบ่รู้ อันนี้เบื่อบ่
อืมมันเคลียร์ขึ้นมาทั้งพี่อีกเป็นหน่อย
มานำกันหันบ่รู้อั่น
<laughs> บ่ค่อยรู้เห็ดปานใดครับแต่ว่าสิเก็บไปก่อนเนาะครับเนาะอันไหนกินได้เฮาก็
บ่พอสิรู้จักเห็ดปานใด อันใดกินบ่ได้ก็ค่อยเอาทิ่มจ้ะ
ครับ
นี่เด้
โอ้เดี๋ยวๆค่อยๆ
แต่ว่าอันนี้ได้ล้างให้อันป้าอ่อนอยู่เมื่อคืนนี่
มีอยู่เนาะ
มีหนามึนๆนี่แหละ
อืมไป นี่ครับพออีกแล้วครับ โอ้อันนี้เป็น
นี่เฮ็ดนาแล
เห็ดอาแลนมาเนี่ยเพชร
เฮ็ดนาแลเฮ็ดนาแลว่าเดี๋ยว
โอ้เคลียร์ดีๆเด้อโอ้โหยังไต่แบบแม่นบ่เนี่ยไอ้บ่แม่น
<laughs>
นี่ครับพี่น้องเห็ดหัวตะออกนะครับเนาะ
เพิ่นก็สิเป็นนาแลๆเด้อจ้ะ
<laughs> เห็ดนาแลเห็ดทานเห็ดหยังนะครับบางอย่างก็ขอโทษพี่น้องแบบนะครับ
แม่นอยู่จ้ะ
บางอย่าง บ่าวเบี้ยวกับเป็ดน้อยก็บ่ค่อย
พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้ะ
ครับบ่ค่อยรู้เห็ดหลายปานใดนะครับเนาะบ่ค่อยชำนาญเฮาก็สิบ่ผิดบ่ถูกแน่นะครับผม
บ่ได้ จ้ะหมดแล้วบ่าวเบี้ยว
โอ้เคลียร์ดีๆ
โอ้ย
<laughs> เป็ดน้อยต้องเคลียร์ดีๆนะครับเพราะว่าเห็ดเพิ่นนั่นหัวเตาะขึ้น ครับ บ่าวเบี้ยวกับเป็ดน้อยกับหาเห็ดบ่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> ไปบ้านพี่น้องมันหนัก
เด้อเอ้ยบ่าวเบี้ยวเบิ่งอันนี้
โอ้ยให้มันขึ้นไว้ซะ
นิดหน่อยอยู่
ไปครับ เห็ดข้าบ่เป็ด
เห็ดข่าจ้ะอันนี้
ตัดขาไปนั้นเนาะ เสร็จ
ไป
ไป นี่ครับเป็ดน้อยเพิ่นพอเห็ดเพิ่งขานกยุงมัน
แม่นน้อยบ่เบี้ยว
แมวนี่ล่ะของแท้เลยเนี่ยเบ้าเนาะเป็ดน้อ้ย
โอ
เห็ดแซ่บต้นเนี่ยเออบ่เป็นหยังเขาซ้อมขาเพิ่น
อุ๊ย ปาดออกเลยเนาะ
ปาดเอาเดียวพอแล้วเอารถ
ฮะ
เอาค่อยไปซ้อมเอาเสียดาย
บ่ <laughs> บ่าวเบี้ยวก็เสียดายเด้อเป็น
โอ้มันทางใต้มันเก็บเอาเลยนะเป็ดน้อยเป็นเห็ดอัน
นี่เด้ที่ว่าเห็นน้องย่าเนี่ยบ่าวเบี้ยวว่ากินได้บ่น่ะนี่เด้
อืม
เพิ่นกำลังขึ้นเอ้ยบ่าวเบี้ยวเบิ่งดู
เห็ดหน้ามุมเมียงนี่บ่แม่นบ่
แม่นนี่ล่ะ
<laughs> โอเคก็เกิดบ่ถึกเนาะเก็บไปซะก่อนเฮา
เฮ็ดหยังบุ
เดี๋ยวไปถามพี่สาวเสิร์ฟอีกแค่นึง
ดอกน้อยๆเนี่ยปล่อยเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ
ครับ ครับพี่น้องพออีกแล้วครับ
โอ้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นต้องมีหมู่เพิ่นอยู่นี่เด้น่ะบ่าวเบี้ยว
เห็ดเพิงคานกยุง อืม พี่น้อยจับเอาเลยเคลียร์น้ำนะเคลียร์เบิ่งน้ำถ้ามันมีอีก ดอกจุ่มอยู่ดอกเบิ่งขาเพิ่นไปตอนซ้อนว่าเป็ด
น่ะจ้ะ
<laughs> แม่นมักให้ได้เนี่ยครับแกงแซ่บ
บ่
แม่น
มันแข็งบ่ฮะเด้ๆๆมันว่าน่ะ
ขาเพิ่นยำปึ๊ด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 
โอ้บ่แม่น
เออเคลียร์ออกแล้วค่อยๆ สงสัยมีดอกเดียว
มันเป็นดอกเดียว
ไปครับหาต่อครับ มาครับเป็ดน้อยเป็นพออีกแล้วโอ้ เห็ดนาแลบ่เป็ด
เฮ็ดนาแล
อืมเห็ดนาแลเนาะ
คุณน่ะบ่าวเบี้ยวพาพี่น้องเบิ่ง
โอ้เอาเอากินเอาโอ้ระวังระวังระวัง
เอาบ่าวเบี้ยวหยิบแหม
เอากินมากินมา
เอา
เออ
คุณน่ะจ้ะทั้งเทิงอีก้
โอ ทางไหนโอ้ย
อ้าว เฮ็ดกิ่ง
ตัดขามันออกน้ำเด้อเป็ดเด้อ เอา
ยุงกะไร
โอ้อันนี้นี่เลยครับดอกนี้ บานแล้วก็มี ครับเป็ดหน่อย
อืม
อืม
บ่าวเบี้ยวเบิ่งดูปาก
เห็ดยังนะเป็ดเห็ดยัง
เฮ็ดนาแลจ้ะ คุณน่ะ
เห็ดอะไรเห็ดทัน
เฮ็ดนาแล
โอ้ โอ้พี่ต้นเพชรมันเกิดใหญ่ไหมมีกับมี
เนี่ย มีเลยทั้งลุมกับมี
โอ้
คุณน่ะจ้ะ
ครับ
เบี้ยว
อืม นี่เป็ด เออตัดออกหน่อยเดียวพอละ โอ้เพชรมันเกิดใหญ่บางบนต้นน่ะ บนหลังหลังเป็ดมันน่ะ
เพิ่นหนาอันเพิ่นอันสีคือจังใบไม้ลายเลี้ยวบ่เห็นเลยนะจ้ะ
<laughs> แม่น
คุณน่ะ
แต่มาสังเกตนะเป็ดเนาะ สีอันเป็นนา สีอันมุมๆเป็นยังไงบ่
สีแหล่ๆ
สีแหล่ๆคือจังอันสีใบไม้เลยครับ ครับโอ้งามแท้เป็ด
เออจ้ะ
ค่อยๆเคลียร์เด้อเป็ดน้อย
ดอกงามค่ะคุณยาย
ครับ บางสีเพิ่นเนาะครับพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเห็นมาเนาะนี่นะ
แต่ว่า
สีเดียวกันกับใบไม้เนาะเป็ดเนาะนี่เป็ดเป็ดก็บ่เห็น <laughs>
นี่ก็ยังน้อยๆอยู่นะ
ไปเอาไปต่อครับผม นี่ครับเป็ดน้อยกันเลย เป็นได้เป็ดพ่ออีกบ่ หาเลาะดินเขาไปเนาะครับเนาะ คุณนะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่หลายนะครับพี่น้อง ค่อยๆหาไปเนาะ
มาเบี้ยว มีก้นโคก
นี่ครับ จุ่มๆอยู่ตัวนี้เป็ดเห็ดยังนอนเห็ดข่าป่ะเป็ด
จุ่ม เห็ดข่าจะแข็งแข็ง
เห็ดข่าครับเห็ดข่าก็เอาครับผม นี่ดอกนึงหัวตะออกไปหน่อย นี่ครับเห็ดอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้แหละครับช่วงนี้ ดอกบานก็มีนะครับเนาะแต่ดอกจุ่มก็หลาย
ออกไหม
พอเห็ดมันออกไหม
อืมอีกดอกนึงจ้ะเพิ่นเกิดใหญ่ๆเนาะว่าเบี้ยวเนาะ
ครับเกิดใหญ่ๆ ดอกมันก็ยังบานนั่น
ใหญ่
บานหลายครับ
จ้ะ อืมนี่ได้ดอกนึง
นะครับดอก
น้ำกันเห็ดนาแหละ
หน้าแรงมันต้องออกครับ เคลียร์หาไปแล้วครับเนาะ มีสองดอกนี่บ่เนี่ย
สองดอกใกล้ๆ
นะครับ
มาเวีย
อืมมาเดี๋ยวขอเก็บเห็ดแล้วนะครับบัน
ว
นี่ครับได้เห็ดกอแล้วครับบาเบียว
เห็ดกอจ้ะ
โอ้ นี่ครับดอกน้อยนี่นะครับเนาะ
มีดอกเดียวอะว่าเวียว
พี่ดอกเดียว เดี๋ยวหาบางอีกกันนะครับ
จ้า
หัวตะโพ นี่ครับ
เห็ดหยังว่าเวียว
อันนี้เป็นเห็ดดินนะครับเนาะ
เห็ดดินจ้า
ครับเห็ดดินครับมาครับ
เห็ดน้ำหมากจ้า
นี่ครับดอกนึง ค่อยๆเอาครับเห็ดอันนี้เพื่อนนั้นดอกเพื่อนนั้น <laughs> แตกไว้ไว้นี่นะครับ เห็ดอันดินเนาะเนี่ยเนาะ
เห็ดดินจ้ะพอสองดอกจ้ะ
เห็ดดินเนี่ย ดอกเพิ่นเทียนอ่อนนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ย
ระวังบ้าเบี้ยวใส่เบิ้งในตะกร้าด้วยบ้าเบี้ยว
<laughs> นี่ครับเห็ดบางเบียวครับเป็ดน้อยฮั่นเก็บมากันได้ประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ไปครับ
ต่อจ้า
นี่ครับน้องมาเลยพาน้องเคลียร์หาครับ โอ้ยนี่โผล่ครับ ช่วงนี้เขาต้องได้เคี่ยว <laughs> เห็ดเป็นหัวตัวออก บ่มีหมูบ่เนี่ยนี่ครับอันนี้เป็นเห็ดนาแลนะครับเนาะ แต่ว่าเราเอาเคลียร์หาไปเรื่อยๆวู้ เห็ดจังน้อเนี่ย เห็ดทาน
เห็ดนาเละ
ฮะ
<laughs> เห็ดทานต้องเป็นสีนี้เห็ดทานต้องสีดำดำ
เห็ดทานหรือเห็ดนาแลเนาะบัดก็เป็นตัว อันนี้เห็ดนาแลบัดเป็นตัว
นาเละตัวนาเพิ่นละเละ
อือเอา นาแลก็นาแลครับ
ไปจ้าเบี้ยว
นี่ครับพออีกแล้วครับ เปิดออกต้นใหม่ๆนี่แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับ สำคัญไปน้ำเลยหัวตะโพ <laughs> ยังได้ใบไม้เลย ดอกจุ่มนะครับแข็งดีครับ
นี่จ้าพออีกแล้วจ้า
โอ้นี่เห็ดหาดเลยนะครับ
เห็ดหาดบ่บ้าเบี้ยว
แม่นโอ้
นี่ดอกนึงนะบ้าเบี้ยว
ครับครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเก็บอันตัดขาอันเห็ดมันกัน
ใบไม้เพิ่นปก
โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้เบรกดอกนึงโอ้สองตัวนะ นี่ครับ
ใส่เอามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่
โอ้นี่ครับพี่น้อง
จ้า
อืมเห็ดน้ำมาครับ
น้ำหมากสองดอกจ้ะ
อืม
บ้าเบี้ยวลองเคลียร์เบิ่งอีกเด้อ
นี่ใกล้ๆกันมาเป็ด
จ้า
อืม
นั่นเด้บ้าเบี้ยวน่ะหมู่นึงน่ะน่ะ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ จ้า
โอ้เปื่อยไปแล้วตัวไหนเป็ด
บ้าเบี้ยวระวัง
ได้ดอกเดียวมันเปื่อยแล้ว
เดี๋ยวอันนั้นดอกนี้งามงามจ้ะ
อืมดอกงามๆเลย
ได้อีกดอกนึง
อืม
พี่น้องเห็นป่ะจ้าสองดอกตัวนั้นบ้าเบี้ยว
ครับ โอ้หลายดอกอยู่ดีเนี่ย
บ่
คันเป็นตั้งแต่เฮ้ยยยยยดอกนี้พี่ นี่ครับ
จ้า
เห็ดท่านเหมือนเป็นเห็ดท่านต้นเนาะ
เห็ดท่าเลยเห็ดท่าแล้ว
บ่เห็ดเห็ดท่านนะครับบ่เดี๋ยวจับมาผิดเลยเห็ดตัวนี้
นี่นี่อีกดอกนึงนะ
อืมอืม มันเกิดเป็นมูแล้วแต่เก่าเนี่ย
นี่
มันว่าเป็นหน่อย มันเกิดมาไป
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ
เป็นละบอ
เนาะไปทางเกิดเป็นมูเนาะ แต่ ต่อไม่ เห็ดทานนั่นพี่น้องมานี่ครับเห็ดทาน <laughs> ก็ต้องออกนะครับเนาะ
นี
ดอกหนึ่ง
่ ได้ดอกเดียวบ่บ้าเบี้ยว
ครับเห็ดมันหัวออกเร็วพี่พี่พี่เห็ดด้วย มันเกิดใจนะพี่ โอ้พี่พี่น้อง
อืมกำลังงาม
โอ้ยดอกนี้เลย แม่น เห็ดเห็ดเห็ดทานครับ พี่น้องมือกับว่าโอ้นี่ครับหลังจากที่บ้าเบี้ยวครับเป็นหน่อยเก็บมันยานี่นะครับเนาะมันที่มันจะออกเป็นสายมากนี่ครับพี่น้อง
บ้าเบี้ยวเราเคลียร์หาจ้ะเราคิดว่าต้องมีข้างๆกันซั่นเด้
แม่นมันเกิดเป็นมู พอมาเก็บอันตอนนั้นก็มันออกเป็นสายไปนะครับเห็ดอัน
มีอีกบ่บ้าเบี้ยว
ทาน นี่ ดอกนึง ค่อยๆออกไปโอ้โหน้อยๆเยอะ
จุ่มเพิ่นเนาะ
เพียๆอีกดอกนึง นี่มั้งครับ มันออกเป็นอัน กลุ่มกลุ่มโอ้โหไปหน่อยไปหน่อยเห็นปะ
โอ้ข้างใน
โอ้บางสีมันนู่นแหละครับว่าสีเดียวกันใบไม้
เขาต้องอัน เขาต้องสังเกตลีจ้าจ้าเห็ดอันนี้นะเพิ่นนั่น
แมน
สีคือจังขี้ดินเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
คือกันเลยครับ นี่ครับมาครับดอกมันจุ่มๆอยู่ มันต้องเคลียร์บ้างออก
หกตะออกไหมจ้ะ
แมน
เคลียร์ไปถือเพิ่นก็มีบางอย่างเนี่ยเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ
มันออกเป็นสายครับเห็ดอันนี้ ออกเป็นหมู่
เป็นหมู่สั่น
เราค่อยๆเคลียร์ไปนะครับเนาะ
เพิ่นจะอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะสั่นบ่าวเบี้ยวว่า
แมน ยืดใจกันนะครับ
<laughs>
นี่ไปหน่อยเห็นไหม ได้เรื่อยๆดิ
จ้า
นี่อีกดอกหนึ่งนี่ เห็นไหม นี่ครับน้อง ขอรอแค่แรง หัวตัวออกโอ้เห็นอีกดอกหนึ่ง <laughs> นี่ดินไหม
โอ้
นะครับเราต้องเคลียร์
มันเลยแบบนั้นบ่าวเบี้ยว
ฮะ
มันเลยว่าน่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับมูใหญ่เติบด้วยนะท่านได้กันแบบนี้ โอ้หนังเนาะ พี่น้องมัน ย่างไปย่างมาถึกคนละถึกเหยียบไปน้ำ คอยเคลียร์หาไปครับมันเป็นสาย เห็ดท่าเห็ดทานให้บอกเห็ดเห็ดทานโอ้เห็ดเพชรเห็นปะ
บ่าวเบี้ยวเห็นบ่นั่นน่ะอยู่หางยางดอกหนึ่ง
เห็น เป็นสายขึ้นไปเนี่ย นี่ครับ <laughs> ดอกจุ่มๆนี่เราเป็นเนาะ
คือจ้างเห็ดอันนั้นเลย
หางยางอีกนิดป่ะเนี่ยผมดูผมดูมัน มันต้องออกเขาต้องค่อยๆเคลียร์ไป
อืม
มันต้องออกเห็ด นี่ครับเห็ด เห็ดทานโอ้ยหางยางรู้สึกเหยียบหลายดอกอยู่ด้วยนะเป็ด
จ้า
อืม นี่ครับอยู่กลางกอหญ้าเลยบัน โอ้ยังหมดอยู่ครับสายนี่
ขุดเอา
แต่เพิ่นจะดอกน้อยนะครับเนาะ
จ้า
ดอกน้อย
มันยังกะเขาเจ้าเหยียบแล้วล่ะจ้ะ
<laughs> หางยาง
เพิ่นอยู่ทางยางพอดีจ้ะ เพราะว่า
โอ้เบียดไปหน่อยป่ะมาเรื่อยๆมีอีก
มีอีกบ่ว่าเบี้ยว
มันขึ้นมาเรื่อยๆโอ้บ่ธรรมดาครับเห็ดนั่นหมู่นี่เป็นสายเป็นสายมาเรื่อยๆเป็นตัวเกิดใหญ่มาถึง
ดอกหนึ่งพี่น้องนี่จ้า
โอ้เป็นน้อยพ่อเราเป็นน้อย บ้างามเลย
พี่น้องเห็นบ
อื่ มนี่ครับ
อืม
โอ้หมู่นี่เอายังบ่หมดอยู่ครับ
จ้ายังอยู่หม่องเก่าอยู่จ้าจ้า
แต่ว่าเพิ่นกับเพิ่นก็บ่ได้หลายครั้งหรอกเนาะเป็นเนาะแต่ว่า
จ้าเพิ่นเกิดใหญ่ๆ
เกิดใหญ่ๆครับเก็บเรื่อยๆอีกแล้ว
เลาะต้นไม้นี่แล้วจ้า
<laughs> อยู่บริเวณแถวนี้แหละครับยังว่า
นั่งอยู่นี่ละบาทนี่เฮา
เจละดอกสองดอกอยู่นี่ละนี่ครับ
<laughs> ไปจ้า
อืม
มีตั้งแต่เห็ดทานจ้ะบัดนี้
อืมจุดดอนลำบัน เห็ดทานครับ
จะอันนั้นก็บ่ได้ที่บ่าวเบี้ยวยานเหยียบติ
แม่น โอ้เก็บเป็นสายมาเรื่อยๆนี่ครับ เจละดอกสองดอกไปครับเนาะเดี๋ยวเพชรมึงดูเอาให้น้องมึงใกล้ๆเลย หน่อยเนาะ มันเลยมันมาเบี้ยว
ไม่ไปเอาหญ้าออกให้นะพี่น้องไม่เห็นเนี่ยนะ
เอาเราได้เก็บมันเลยมันเออ
เออจังซั่นละ
ก็คือออกให้พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ยน้องเห็นแล้วครับ เอาเบี้ยวกับมันละเม็ด
ขาใบไม้นะจ๊ะ
นี่นะครับก็เป็ดกับเคี้ยมาเรื่อยๆยังไม่ได้ออกจากบริเวณนี้เลยครับ
จ้ะ
ยังได้เก็บเรื่อยๆอยู่เห็ดนั้น นี่เป็นเห็ดไอ้ทานนะครับเนาะ นะครับ มาครับบัดนี้ครับ
มาจ้า
เบิ่งว่าสรุปมันบ่าวเบี้ยวกับเป็ดน้อยมัน
จ้าจ้า เดี๋ยวกะเป็ดกันเป็ดกับบ่าวเบี้ยวกะจะหาไปเรื่อยๆบัดนะจ้า หาอีกก้อนจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังมีเรื่อยๆอยู่นะบ่าวเบี้ยวเนาะ
นี่ครับ
<laughs>
โอ้ส่วนมากจะเป็นเห็ดอันนั้นเนาะเป็ดเนาะ ที่เป็นเห็ดไอ้
เฮ็ดอันทาน
เห็ดทานครับ
จ้ะ
พอเห็ดทานมูมย่านี่แหละครับพี่น้องเบิ่งกันบ่าวเบี้ยวกับเป็ดน้อยเก็บนะ ดอกมันจุ่มๆอยู่นะครับมีแต่ใส่นี่เลย
ดอกกำลังงามก็จังเห็ดหอมเลยบ่าวเบี้ยวคุณนะจ้ะ
เออ
นั่นล่ะจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเป็ดอีกเทื่อนึงที่ว่าครั้งแรกเลยจ้ะที่ว่ามาหาอันเห็ดในอำเภอสังคมเห็นอันป้าเฉิมกับลุงบอมเพิ่นมาแล้วก็อยากมาน้ำเพิ่นจังซี่นะจ้ะแต่บ่าวเบี้ยวนี่น่าจะเทื่อที่สามบ่
อืม ครับ เทอ่าเทที่สองครับ
เทื่อที่สองว่าจ้ะบ่าวเบี้ยวก็
รอบสองของบ่าวเบี้ยว
แต่ว่าเขาก็จะหาอีกอยู่เนาะ
แม่นครับพักยกก่อนนะครับเนาะ
จ้า
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องท่านนี้ก่อนนะเป็ด
จ้า
นะครับยังไงก็ฝากไว้นำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศปลาหน่อไม้น้ำพี่สาวเสริมนะครับมื้อนี้เอ้ยปลาเห็ด
ปลาเห็ด
หาต้นหน่อไม้อะไรก็ได้ นะครับยังไงก็ฝากไว้นำนะครับฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์จ้า
อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็
จ้าให้ช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บจ้าจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวเบี้ยวด้วยจ้า
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> พาปิดคลิปอยู่กลางป่าเลยจ้ะ